สำหรับท่านใดที่มีปัญหานะคะ เอ่อหูรูดไม่ดีฉี่กระปิบกระปอยอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนานนะคะระบบฮอร์โมนผิดปกติกำลังจะวัยทองแล้วหรือนะคะคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะลึกๆนะคะฝ้าเลือดฝ้าลมไม่ใช่ฝ้าแดดนะคะฝ้าเลือดฝ้าลมผิวพรรณไม่เนียนนะคะผิวกระดำกระด่างนะคะแล้วก็มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นปวดท้องประจำเดือนนะคะฮอร์โมนมาไม่ปกตินะคะสิวขึ้นเต็มหน้าสิวเห่อเต็มตัวเลยนะคะแล้วก็เวลาทาแป้งแป้งไม่ค่อยติดนะคะตัวนี้ช่วยดีมากค่ะฟื้นฟูฮอร์โมนความเป็นหนุ่มเป็นสาวผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดีนะคะเช้าสองเย็นสอง สิบสี่วันรู้เรื่องเลยค่ะถ้ากินนะคะ LOLITA คู่กับ Essenna นะงบน้อยงบน้อยกินคู่เนี้ย หนึ่งเดือนนะคะไม่เปลี่ยนแปลงคุณตาให้เงินคืน ห้าหมื่น บาทเลยถ่ายรูปกล้องเดิมมุมเดิมแสงเดิมและวิดีโอมาให้เราทุกวันถ่ายที่ไลน์และส่งหลักฐานไปที่ไลน์ แอท ที เอส ดับเบิลยู Teacher สิตาถ่ายรูปและวิดีโอตอนกินตอนกลืนให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยในเดือนหนึ่งครูคืนเงินให้เลย ห้าหมื่น บาทซึ่งเราขายมาเข้าปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับเซตนี้นะคะตัวนี้ครูกินตลอดเลยนะคะแล้วก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะกินทุกวันนะคะเช้าสองเย็นสองนะคะถ้าเกิดใครงบน้อยกินเช้าสองก็ได้หลังอาหารเช้า คนไทยนะคะที่เป็นมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจระดับโลกต้นๆของโลกเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวเช้ากัน ข้าวที่มีประโยชน์ที่สุดไม่กินนู่นไปกินแม่งตอนมืดหมูกระทะปะปุปะปุเออ นะโรคแดกตายนะคะหกโมงเย็นไม่ควรกินแล้วนะคะหกโมงเย็นครูก็จะกินเมทอกตัวนี้นะคะกล้าท้าเลยสำหรับใครที่อยากจะมีลูกนะเซตเนี้ยส่วนใหญ่มีลูกกันลืมเลยนะคะ LOLITA กับ Essenna งบน้อยนะคะอยากนะช่วยฟื้นฟูความหนุ่มสาวตัวนี้ LOLITA นะคะลูกศิษย์ครูนะคะที่เขากินไปไทรอยด์เป็นพิษหายนะคะมีคุณพ่อปัญญาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นเอ่อเป็นมะเร็งนะคะก็ทานสินค้าเราปรากฏว่าไปถามท่านดูนะคะว่ากินอะไรบ้างนะคะคุณพ่อปัญญานครวงศ์ปรากฏว่าคุณหมอตอนนี้นะคะก็คือ เขาเรียกอะไร ไม่ได้กินยารักษามะเร็งแล้วอะเออนะคะต้องบอกว่าเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะไม่ต้องไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ครูพูดก็ได้ไปลองกินดูนะคะเพราะว่าเราขายมานานแล้วสำหรับใครที่ย้ำเลยหน้าแก่ก่อนวัยหน้าไม่ใสหน้าไม่เนียน LOLITA นะคะถือว่าเป็นตัวควบคุมเพราะบางครั้งเลือดลมสูบฉีดของคุณมันไม่ดีปรับฮอร์โมนหยินหยางนะคะกินดีมากเลยนะคะกิน ครูกินตลอดค่ะ